สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ เว็บไซต์นะผมในการ search หา ID ของต้นไม้เรานะผม คือว่า ให้สะดวกแล้วก็ง่ายนะผมสำหรับมือใหม่นะผม อันนี้เราก็จะมาให้ดูนะผมว่า เลข ID ของต้นไม้เราเนาะ ที่เรา ลงไปเมื่อสักพักเนี่ย เรานี่เลยครับเราไม่ต้องไปดูที่ภาพนั้นแหละ เรามาใช้เว็บไซต์ค้นหาเลยนะผม ในการค้นหาเราก๊อปเลข seed ไปนะผม หลังจากนั้นเราก็ไปที่เว็บ Plant Lookup นะครับผม กดเอาเลขวางแล้วกด Lookup เลย นี่มันก็จะบอกมาผมว่าต้นไม้เราเป็นต้นอะไรนะผม แล้วก็เป็น rare อะไรนะผมนี่อันนี้ก็ water น้ำ เราก็ไปที่เว็บเลยนะครับ ไปที่ Market Plant นะครับผม เราก็ไปเลือกเลย rare แล้วก็ water ของผมดูรูปก่อนนะเป็นรูป ไข่นะผมเป็น เขาเรียกว่าต้นไข่เราก็ไปดู rare ต้นไข่นี่นะผม ก็นี่ก็คือต้นของผมที่ฟัก ที่เพาะเนาะที่เพาะเมล็ดก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะผม นี่ คืออันนี้เป็น water แล้วก็เป็น rare นะผมสีแดงๆนี้ ดูมุมขวาจะเป็น rare นะผมเดี๋ยวไปดูอีก ID หนึ่งนะครับผมอีก ID หนึ่ง ของลูกผมก็ สมัครไว้อีก ID หนึ่งเหมือนกันคนละเครื่อง นี้เราก็จะไป search ดู ลบก่อนลบอันนี้ เราจะเอา ID ลูกไป search ดูนะผมนี่ได้ต้นนี้มานะผม เรากด Lookup ไป มันก็จะเป็นต้นไฟนะผมต้นแม่ด้วย นี่ Farmer Tree Common ไฟนะผมเราก็ไปดู กดอันนี้ออกกด Common ให้เป็นสีเขียวนะผมแล้วกด ไฟ เอา Water ออกนะผม นี่ อ๋อต้นแม่เลือกผิดลืมมุมซ้ายผมถ้าต้นแม่มันจะขึ้นนำหน้าด้วยเลข2นะผมเลข20200นี่คือต้นแม่นะผม เราก็ไปเลือกหัวข้อ นี่มาเมื่อทีก่อน เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นไปเลือก ไฟ เลือก common นี่นะผมก็คือต้น ที่ลูกชายผมได้มาก็จะเป็นต้นนี้นะผม ต้นนี้ถือว่า โอเคเลยนะทุกคน โหราคาก็ขายกัน200 PVU up มีตัดราคาอยู่เจ้าหนึ่ง อันนี้ก็ต้นนี้ก็48 ชั่วโมงนะผมจะได้905 LE นะใน2วันก็จะตก ชั่วโมงละ18 LE หรือว่า วันละ 452.50 LE หรือ PVU ก็จะเป็น 4.53 PVU ต่อวันนะ อันนี้ต้น 2 วันนะผมเป็นต้นแม่ ได้ต้นแม่ไปสู้ในการสู้ใน PVP PVE แล้วนะผมนี่ ก็ถือว่าโอเคนะผมคุ้มเลย สำหรับการ เพาะเมล็ดซีดรอบนี้นะผมก็ เอา เม็ดอ่อนนะผมเมล็ดอ่อนมา สะสมให้ครบ100เมล็ดแล้วก็มาเคมซีดนะผม แล้วก็จะได้เมล็ดเพาะมา ถือว่าโอเคอยู่นะ นี้เราก็มารอลุ้นราคากันว่าจะลงมากหรือเปล่า สำหรับใครคนไหน คิดจะมาลงทุนตอนนี้ก็ลองศึกษาให้ดีก่อนนะผมว่าตอนนี้กิจกรรมก็น่าจะหมดและจะมีอีก2วันประมาณ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนก็จะหมดแล้วนะกิจกรรม ในการรดน้ำต้นไม้โลกนะผมยังไงก็ ลองศึกษาดูนะผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะผมยังไงผมไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะใครจะลงทุนก็ลองศึกษาก่อน ว่ามาต้นน้ำหรือปลายน้ำแล้วนะผมสำหรับเกม PlantVSUndead แต่เกมเขายังเปิดไม่หมดนะผมยังมีเกม ผ่านสำหรับผ่านด่านด้วยนะผมยังไงก็ลองติดตามรับชมนะผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะผมไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะผม เจอกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ